เอามา
สบายดีพี่น้อง ครับสบายดี FC หมดทุกท่าน ที่เข้ามาส้มซองน้องคำน้ำโศก มื้อนี้อาบน้ำให้ไอคิวคือเก่าบ่ได้ไปไสดอกเผาแต่ลูก
เอ้ ยสบายดีพี่น้องอาบน้ำแม่น้องไอคิวมาเลยกัน
พี่น้อง
ไอคิวเนาะ อาบน้ำให้ไอคิวก่อน
คิว คิวคิว
ปกหำไว้
หนาวเด้หนาวเด้
หนาวหำบ่ ฮะ
เย็นหำ
ปุ่น <laughs> อีปุ๋ยยังหูเมื่อยังเรียกเห็นเซย
หึ
พูน ท่านเรียกกินน้ำ
มาเรียกกิน น้ำหำไอคิว
คือบ่มีไห้แล้วได้อาบน้ำเลย
ไอแม่งอย่าพัวอยู่ขึ้นดูค่ะ เออเอาเข้าอัน
ม่วนแล้วได้อาบน้ำเพิ่นม่วนแล้วเพิ่นได้อาบน้ำบ่ไห้
บ่หายเนาะ
ม่วนบ่ บ่ลูก ม่วนบ่ได้อาบน้ำ ม่วนบ่คิว หึ
อาบไว้
บ่ไห้อาบน้ำบ่ไห้
คนบ่ดื้อบ่หายคันคนดื้อนะหาย
เฮ้ยตุ่มน้ำลูก เนี่ยมันเย็นเนี่ย
ลูกแน่ในมือนะอมลวดอยู่บัดนั้นนะ ในกำ
โอ้สิเข้าปากแม่ <laughs> สไลด์สิเข้าปากเลย
ที่อาบน้ำ
ครีมอาบน้ำ <laughs> สไลด์อีกเลย
เอาสไลด์มาให้ดูบ่
ผมมันสไลด์ด้วยครีมอาบน้ำอย่างดี
กำดีนะมือนะ
<laughs> โอ้ยหอมเด้หอมเด้ หอมเด้หอมครีมอาบน้ำเด้แต่จะเป็นแต่จะกัดไอคิวแท้
เพิ่งใส่ไม่ชอบอ่ะ
หอมเด้เป็นแต่จะกัดแท้เด้
งามขาเพิ่น
พูนพูนเพิ่นดีเด้บัดนี้ อ้าวหายแล้ว <laughs> ตอนนั้นบ่หาย บัดนี้สิหายเลย สงสัยเพิ่นหนาว สงสัยเพิ่นหนาว
พออะไรลูกบัน
ในหนาในแก้มในขมับ
อ่า
มีแต่ฟอง
น้ำอุ่นอยู่
ลูกเขาเนี่ยค่ะ
น้ำอุ่นแต่ว่ามันสิเซาอุ่นแล้ว <laughs> น้ำอุ่นก็จนเย็น
โอ้ยงามขาเพิ่น
อืมโอเค
ตุ่มบักนาวลูกคุณนะ หนาวหนาวหนาว หนาวหนาวหนาว
แม่ว่ามันหายยามได้ละมันอาบน้ำหมดแล้ว มันก็บ่หายแล้วมัน ว่ามันเห็นหายกลางคืนอาบน้ำกลางคืน
โอ้
มันมุนมัดอ่ะ
มันบ่สบายกระโตบ่
มันกี่หาย มันอาบน้ำ
มันมุนมัดแล้วมันจะหายอีกหน่อยมัน
แม่มันเหนียว
นอนบ่เฮิงเขามันมุนมัด
มันเหนียวกระโตมันรูปแน่หนาผมมีแต่ขี้
คิดตา คิดตาปะลูก
<laughs> เพิ่นดีดดิ
ติ้ว
ดังกะแข้งกระดอกบ่โด่งดอก
อ่อนอะไรเริ่มอ่อนแล้ว
แม่นบ่บีบ
เอาใบดูมันดิ
นั่นในมองอันนั้นน่ะบีบลง
เขานำเขาดังลูก
ตานะ แหงแปรได้แปดอยู่
บีบคือกัน ภาษาดอกบ้ามือซาผมมัน ซาคือมือไอคิวจะเป็นวัด
ข้าวแรง ข้าวแรงวันนี้ถูกตรงปุ่นนะ
เสร็จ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 
ไปอาบน้ำเฮ้ย้
เรียบร้อยแล ว
แต่ไหนยึดต้องไว้แค่ตัวแต่ไอคิวไปไงล่ะ
นี่ไอคิวเสียแล้วบ่เห็นจ้ะ
กี้จะเอ
ไอคิวหายเลย
นี่แน่ นี่เอง นี่เองกี้จะผีมาอยู่ทั้งผีจ้าเผยอำเภอเอ้ย อาบน้ำแล้วแหละ
โอ้เป็นตาสร้างเถอะเด้ น่อยหมูน้อย
วันที่7 ถึง3
หมูน้อย
เดือนแล้วนี่
ในวันที่7 3 เดือนเลย โอ้วันที่7อีก3 เดือนแล้วแม่นแล้วนี่ วันที่7นี่ไอคิวก็3 เดือนแล้ว สบายดีป่ะลุง
สวัสดีปะลุง
เป็นสร้างขนาด แต่สร้างเถอะเด้ เพื่อนตาเพื่อน <laughs>
ตาเดแนวพะเด้ทางเด้ตาเดแนวพะเด้คิวนี่ หืม มาดู
หนาวบ่
อ่ะกิ้งกิ้ง
ความหนาวบ่ โอ้ลูกข่อยหนาวได้นี่ได้อากาศเย็น สบายตัว
งาม
อาบน้ำแล้วสบายตัวมัน อาบน้ำแล้วก็สบายตัวแล้วมันอารมณ์ดีแล้วมัน เพิ่นฮอดแล้วมันหงุดหงิดอีกอารมณ์เสียอีก คนขี้ฮ้อนนี่บ่หนาวน้ำหมู่ดอก คนขี้ฮ้อน
<laughs> กี่ฮอดบ่ บ่ลูก กี่ฮอดบ่คิว
ป กผ้าก็เหือออกเปียกเบิด
สบายดีปะลุงอ่ะสบายดีปะลุงไหมสบายดีปะลุง
กลางคืนคือกัน ยามกลางคืนอากาศเย็นๆนะ
สบายดีปะลุง
คันปกผ้าสองชั้นขึ้นไปเลย
สบายดีปะล
เหือออกุ
ง
เปียกเบิด คนขี้ฮ้อน
อ่ะแบติแบมือติ แบมือเราเบิ่งดูสบายดีปะลูกมึงดูแบมือมึงดูเฮ็ดเป็นอยู่บ่ ฮะใหญ่มากใหญ่มากจังเห็ดเด้อ ใหญ่มากจังเห็ดเด้อ
ไอคิวไอคิวเอ้ย นี่พี่น้อง เพิ่นมักเล่นอันนี้
สูง
เพิ่นมักเบิ่งส่งลายๆนี่ส่งลายๆนี่ เพิ่นมักเบิ่งสีแดงๆเวลาเปิดปล่องเยี่ยมออกเลย ลมก็สิพัดส่งก็สิติงแวบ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 กางเกงแดงนี่มันติง
<laughs> สูงแดงเถอะ
เพิ่นก็เลี้ยวเบิ่งเพิ่นก็หัวผู้เดียวเพิ่น คันส่งเศร้าตีงเพิ่นก็ไห ลมมันบ่มีลมเด้ ส่งก็บ่ตีง มันก็หายไปนี่ แล้วลมมาส่งมันตีมันก็หัวอีก
<laughs>
<laughs>
เอ้ย
เล่นผู้เดียวเพิ่น
พี่ลูกแง้มแท้พี่มัน
ปวด ผู้ดิ้นดึกๆอยู่
ไม่อิหยังกระดูดมือตัวเองอยู่เฮ้ย เฮ้ยเอาเสือแล้วมาดูดมือเจ้าของ เออ เพลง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  นี่นี่คิวพี่ นี่นี่นี่ เพิ่นอยากนอนแล้วพี่น้องเอ้ย คิวอยากนอนแล้วปลาลุงเอ้ย คิวอยากนอนแล้วตาจะเป็นสองสันเลย หน้ากระเพาะแตก
เดี๋ยวพี่ เอาได้สีงามแต่ มักสีเหลืองเนี่ยงามกว่าแต่สีเหลือง
แต่สีนั่นก็อ่อนนะคือ
ที่นี่เราคือ
คิดนี่บ่
เขาคนละสี
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอีกแล้วนี่สุด
หิวนมแล้วหิวนมแล้วดูดมือแล้ว
ให้ก็กินยาได้เฮ้ย หาเพิ่นเพาะที่เพิ่นเป็นถือกันลมเพิ่นเด้ นี่ก็ปิดใจเลยแง่บัดนั้น
โหดนี่
ฮอดบ่อึ๊บ
บ่ได้หนาวสัก
ติ้ว
นี่เปิดตรงนี้สุด
คิ้วแดงโลด คิ้วแดงโลดเว้ย
เริ่มเสียนางอยากนอนแล้ว
อยากนอน
เดียวเบิ่งพอ
เพิ่นกินเพิ่นกินเพิ่นกินมือเพิ่นอะแนวมันพอ
เดียวเดียวเบิ่งพอ
พอกันอย่างเห็นลูกแงนอยู่ โอ้เสียงดูดมือ พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรจะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี
ปวดดูดมือ
วาย หน้าแตกบ่เฮ้ย หน้าเพาะบ่เอ้ย เขียดไอคิวเด้หน้าเพาะเอ้ย
เฮ้ย กินมือเลย
ไม่รู้ฮะ หน้าเพิ่นเพาะ สากๆซะ
ดูดมือเลย อย่าดูดมือลูก
อย่าดูดมือเอามือออก เอามือออก